สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกิจ Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 เราเจอกันวันนี้ยังคงเป็นค่ำคืนของวันที่ 5 สิงหาคมอยู่คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาให้กับราศีมหาเฮงอันดับที่ 2 ก็คือราศีสิงห์ หรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาถึงวันที่ 16 กันยายนเป็นการทำนายดวงชะตาแบบกว้างๆรวมๆให้กับคนราศีสิงห์โดยตรง แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคนราศีสิงห์ในรอบปักนี้เนี่ยต้องเรียนตรงๆกันนะครับว่าเรื่องราวของการงานการเงินมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีมากๆแต่อุปสรรคปัญหาอย่างหนึ่งไม่ค่อยจะสู้ดีของคนราศีสิงห์คือรักรักใคร่ๆไม่ค่อยจะ work นัก เหมือนจะมีมือที่3เข้ามาแทรกซ้อนความรักบางครั้งคนรักก็อาจจะนอกอกนอกใจหรือคนที่คบอยู่ก็เหมือนจะปันใจไปให้คนอื่นด้วย แล้วเดี๋ยวรายละเอียดเป็นอย่างไรสักครู่เราไปคุยกันก่อนอื่นฝากไว้นิดนึงนะครับ QR Code กับการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์ Surely หรือหากต้องการที่อยากจะโทรติดต่อหรือเข้ามาผ่านทาง LINE ID ก็ตรงนี้ได้เลยนะครับตรงข้างล่างใต้ลิงก์นี้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับในคลิปทำนายดวงชะตาของผมเนี่ยไม่ต้องกดติดตามก็ได้แต่ขอให้เข้ามาให้กำลังใจกันคือมาดูกันให้เยอะๆนิดนึงนะครับ ไม่ต้องกดติดตามก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้มาปั่นให้ยอดวิวมันขึ้นมานิดนึงช่วงนี้รู้สึกว่ายอดตกเยอะมากๆนะครับต้องกราบขออภัยทุกๆท่านที่เข้ามารับชมด้วยในกรณีที่ ถ้าจะเป็นพระคุณมากๆก็ทั้งกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันกับคนที่เกิดในราศีสิงห์มหาเฮงอันดับที่2นะครับต้องมาดูกันเรื่องของการงานก่อนการงานเด่นมากกับคนที่อยู่ในกลุ่มงานเกี่ยวกับอสังหา หรือท่านในกลุ่มตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์รวมถึงคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกรถรา รวมถึงคนที่ทำเกี่ยวกับพวกเครื่องไม้เครื่องมือด้านการช่างต่างๆรอบปักนี้ต้องเรียนว่าชาวราศีสิงห์กำลังมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น ส่วนคนที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านในช่วงปักนี้ดวงการงานของคุณกำลังจะมีโอกาสได้เดินทางไปนู่นมานี่ขึ้นเหนือล่องใต้หรือบางทีพบปะลูกค้ารวมถึงมีการเดินทางไปประชุมบางทีอาจจะเป็นต่างประเทศหรืออาจจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่โดยการได้รับมอบหมายมาจากผู้บริหารหรือว่าเจ้านายของเรานั่นเอง ถามว่าคนราศีสิงห์เนี่ยถ้าเป็นพนักงานบริษัทห้างร้านรอบปักนี้คุณอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานไหมตามดวงชะตาแล้วยังไม่ได้มีดวงอยากเปลี่ยนงานแต่คุณจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนัก ตรงที่ว่าเราเหมือนถูกทดสอบทดลองอะไรบางอย่างหรือถูกเพ่งเล็งถูกเพ่งมองหรือกำลังจะได้รับข่าวที่ไม่ค่อยสู้ดีบางคนอาจจะถูกใส่ร้ายใส่ความทำให้เสื่อมเสียเหล่านี้ก็จะปรากฏขึ้นจนทำให้คนราศีสิงห์บางท่านบางกลุ่มอาจจะรู้สึกกังวลใจรู้สึกเครียดแต่ดวงการเปลี่ยนงานเนี่ยยังไม่ได้ปรากฏว่าอยากจะเปลี่ยนแค่อาจจะรู้สึกว่าอยากจะลองไปหาที่อื่นทำดูด้วยเพราะตรงนี้เหมือนมีสายตาอะไรสักอย่างหนึ่งแอบเพ่งมองอยู่เลยทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยไม่ค่อยจะ work นักกับเรื่องของการทำงานส่วนท่านที่เกิดราศีสิงห์แล้วทำประเภท งานค่าจ้างรายวันงานเกี่ยวกับพวกกรรมกรแบกหามทั่วๆไปหรือเกษตรกร ต้องบอกว่ารอบปักนี้งานของคุณยังคงไปได้เรื่อยๆการเงินก็ยังหมุนได้คล่องมืออยู่นะครับขณะเดียวกันเนี่ยนะครับคนราศีสิงห์ก็อาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายเดินทางไกลบ้างตามวาระหรือบางทีตามงานของเราที่ทำอยู่นั่นเองแต่ดวงคนราศีสิงห์เองเนี่ยก็ยังสามารถทำงานหรือว่าไปต่อกับงานที่ทำอยู่ได้อย่างสบาย สำหรับอุปสรรคปัญหาคนราศีสิงห์ก็อย่างที่ผมเรียนไว้ต้นคลิปนะครับว่าพึงต้องระมัดระวังเรื่องของความรักรักใครๆนี่ไม่ค่อยจะ work เลยในรอบปักนี้กรณีถ้าคนโสดต้องระวังการไปคบกับคนที่มีคู่มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วผลที่ตามมาก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่าอภิรมย์สักเท่าไหร่นัก หรือคนที่แต่งงานแต่งการอยู่กินเป็นสามีภรรยาในบางคราวก็อาจจะมีใครสักคนหนึ่งมาแอบรักแอบชอบภรรยาหรือสามีของเราทำให้ความรักไม่ค่อยราบรื่นเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นหย่าร้างแค่อาจจะแยกกันอยู่แต่ในอนาคตไม่แน่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคนราศีสิงห์ก็ต้องพึงระวังเรื่องของความรักกรณีถ้าเราเป็นผัวเดียวเมียเดียวอยู่แล้วก็ขอให้ อยู่ตรงนี้ต่อไปมันจะทำให้อะไรๆที่มันติดขัดอยู่เนี่ยง่ายขึ้น ความรักระหว่างรักซ้อนมือที่3บางครั้งบางทีอาจจะแวะเวียนมาหาชาวราศีสิงห์ก็ได้กลายเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งจนส่งผลทำให้การงานอาจจะไม่ค่อยจะสู้ดีด้วยกำลังใจหรือว่า ความรู้สึกต่างๆมันถูกบั่นทอนจากเรื่องของครอบครัวเรื่องความรักนะครับเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วย นะสิ่งที่ต้องระมัดระวังของคนราศีสิงห์ในรอบปักนี้ก็จะเป็นประมาณนี้คราวนี้เรามาว่ากันในเรื่องของการเงิน คนราศีสิงห์เนี่ยดวงการเงินกำลังอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นตามลำดับแต่คุณอย่าได้ไว้เนื้อเชื่อใจใครเพราะมีแนวโน้มที่คุณจะถูกหลอกถูกโกงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินยิ่งถ้าให้ใคร ไปทำธุรกรรมการเงินแทนคุณหรือไปเบิกเงินเบิกจ่ายนู่นนี่นั่นต่างๆชาวราศีสิงห์พึงต้องระวัง คนราศีสิงห์มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเงินคือในรอบปักนี้หากแม้นคุณจะไปเอาที่เขาจำนองเข้าธนาคารหรือจะทำธุรกรรมทางการเงินซื้อที่ซื้อบ้านซื้อที่อยู่อาศัยสำเร็จบริบูรณ์ดังที่คุณปรารถนา หรือบางคนอาจจะอยากได้เงินก้อนสักก้อนหนึ่งมาต่อเติมในเรื่องของธุรกิจหรือขยับขยายกิจการให้มากขึ้นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนั่นหมายถึงการทำธุรกรรมทางการเงินกับสถาบันการเงินคนราศีสิงห์ไม่ได้มีปัญหาขณะเดียวกันเงินที่ได้จากการเสี่ยงโชคหรือเงินที่ได้จากการสั่งสมบุญเมื่อภพภูมิก่อนก็ยังคงมีมาถึงชาวราศีสิงห์แล้วต้องบอกว่ามาก้อนโตมากๆด้วย ที่สำคัญที่สุดใครที่เกิดราศีสิงห์แล้วกำลังซื้อบ้านที่อยู่อาศัยใหม่ๆหรือซื้อรถซื้อราใหม่ๆป้ายแดงคุณเตรียมตัวที่จะมีโชคจากทั้งกทรถหรือว่าบ้านเลขที่ที่คุณเพิ่งซื้อได้เลยหรืออาจจะเป็นเลขที่โฉนดก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะในดวงชะตาบอกอย่างชัดเจนว่าคุณกำลังจะมีเรื่องของการเงินโชคลาภปรากฏเข้ามาให้เห็นในช่วงระยะเวลาใกล้ๆนี้ แต่ถ้าถามว่าจะมากจะน้อยแค่ไหนอันนี้มันอยู่ที่บุญธรรมกรรมแต่งของแต่ละท่าน เพราะนั้นคนราศีสิงห์เองเป็นคนที่ใฝ่ทางบุญอยู่แล้วนะครับชอบเข้าวัดทำบุญไหว้พระสวดมนต์อยู่แล้วเพราะนั้นให้คุณดำรงตรงนี้ไว้ให้ตลอดรอดฝั่งแล้วมันจะนำมาซึ่งเรื่องราวของทั้งการงานการเงินทั้งเรื่องความรักสุขภาพร่างกายให้บริบูรณ์สมบูรณ์ แต่หากท่านใดที่รู้สึกว่าการทำบุญสุนทานที่จะต้องเดินทางไปวัดโน่นนี่นั่นเราไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากจะทำแบบออนไลน์มีหรือไม่ก็ต้องเรียนตรงนี้นะครับว่าบุญกุศลที่ชาวราศีสิงห์พึงกระทำในรอบนี้คือการทำบุญบริจาคปัจจัยร่วมบุญซื้อที่ดินถวายพระสงฆ์องค์เจ้าในวัดวาต่างๆอันนี้ตามกำลังศรัทธาหรือจะร่วมบุญซื้อเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์บริจาคให้กับโรงพยาบาลต่างๆก็ได้เช่นเดียวกัน รวมถึงการบริจาคปัจจัยร่วมบุญซื้อรถฉุกเฉินหรือรถเข็นผู้ป่วยหรือเตียงผู้ป่วยก็ได้ทั้งสิ้น ราศีสิงห์เองเมื่อทำบุญตรงนี้แล้วก็ขอให้หมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิควบคู่กันไปด้วยจะยิ่งทำให้บุญกุศลที่เราได้อยู่แล้วเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มพอกพูนทวีมากยิ่งขึ้นนั่นเองเป็นประมาณนี้ในเรื่องของการสร้างบุญบารมีนะครับ หลังจากคนราศีสิงห์เนี่ยทำบุญสุนทรทานเสร็จเรียบร้อยคราวนี้ก็มาดูกันซิว่าในกรณีถ้าต้องการอยากจะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบปักนี้เนี่ยควรไปตรงไหนอย่างไร คนราศีสิงห์มีทิศมงคลนำโชคอยู่2ทิศก็คือตะวันออกแล้วก็ทิศเหนือเพราะนั้นท่านใดที่อยู่ใน2ทิศนี้ก็โชคดีหน่อยนึงเราสามารถที่จะสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ประจำทิศประจำภาคที่เราอยู่ได้เลยแต่ถ้าไม่ได้อยู่ใน2ทิศนี้แนะนำชาวราศีสิงห์ดังนี้ครับ สักการะขอพรโชคลาภกับองค์หลวงพ่อท้วมวัดแสนสุขนะครับที่ชลบุรีหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อก้านวัดห้วยใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกันรวมถึงองค์หลวงพ่ออีวัดสัตหีบชลบุรีก็ได้และก็อาจจะล่นลงมานิดนึงก็คือที่ฉะเชิงเทราหลวงพ่อโสธรนะครับที่วัดโสธรวรารามแล้วก็จะเป็นองค์พระพิฆเนศที่วัดสมานหรือจะเป็น ที่วัดโพรงอากาศก็ได้ทั้งสิ้นรวมถึงเข้ากราบนมัสการขอพรโชคลาภกับองค์หลวงพ่อหยกขาวทรงเครื่องจักรพรรดินะครับที่วัดท่าโสมจังหวัดตราดได้เช่นเดียวกันและสุดท้ายที่อยากจะแนะนำก็คือเข้ากราบขอพรโชคลาภกับองค์พระศรีอริยเมตไตรณวัดเขาพนมรังสีจังหวัดพิษณุโลกใครที่ผ่านมาผ่านไปแถวๆนี้ก็ลองแวะไปสักการะขอพรขอความเป็นสิริมงคลโชคลาภได้กับองค์พระศรีอริยเมตไตรองค์ใหญ่ที่จังหวัดพิษณุโลกได้เลยนะครับเมื่อคนราศีสิงห์เข้าวัดทำบุญแล้วกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคราวนี้ก็มาดูกันซิว่าเรื่องของดาวคู่มิตรเลขมงคลวันที่เวลาสถานที่ที่จะต้องทำการเสี่ยงโชคในงวดวันที่16สิงหาคมเป็นอย่างไร ทิศมงคลสักครู่ผมเรียนไปแล้วนะครับดาวคู่มิตรจะเป็นผู้ชายผิวเนื้อดำแดงรูปร่างเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นผู้ชายที่สูงสมส่วนได้สัดส่วนดีมากเหมือนนักกีฬานะครับอายุไม่เกิน50ปีคนนี้จะเป็นขาจรมาจากทางทิศเหนือเวลาที่ชาวราศีสิงห์จะเสี่ยงโชคกับแผงประจำก็ควรจะเน้นคนขายที่มีลักษณะแบบนี้แล้วก็ทิศทางด้วยวันที่เวลาสถานที่ก็สำคัญเช่นเดียวกัน เลขมงคลนำโชคนอกเหนือจากเลขที่โฉนดเลขที่บ้านหรือกทรถแล้วชาวราศีสิงห์จะมีเลขมงคลดังนี้ 01239 นะครับลองดูว่าชอบเลขไหนอย่างไรวันที่ที่เป็นมงคลก็คือวันที่10วันที่12วันที่14วันที่15และวันที่16เวลา 10:13 น. 12:10 น. 15:13 น. 18:10 น.มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย 4-5 ช่วงเวลาสะดวกช่วงไหนอย่างไรก็ลองเสี่ยงกันได้เลย ส่วนสถานที่อันเป็นมงคลอุดมฤกษ์เวลาจะเสี่ยงโชคก็คือศูนย์ราชการแต่ควรจะเน้นหน้ากรมที่ดินเป็นหลักจะดีมากๆหน้ากองสลากก็ได้ปั๊มน้ำมันแหล่งพักรถต่างๆโรงพยาบาลรวมถึงวัดวาอารามที่เราเดินทางไปทำบุญก็ได้เช่นเดียวกันแต่คนราศีสิงห์ก็ควรจะต้องดูคนที่เป็นดาวคู่มิตรวันที่เวลาสถานที่ด้วยจะยิ่งส่งผลให้บริบูรณ์สมบูรณ์บังเกิดเรื่องราวของโชคลาภถามผมว่าจะมีมากน้อยแค่ไหนถ้าอันดับที่2ก็ต้องบอกว่าพอสมควรทีเดียวนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะผมเนี่ยเป็นแค่ผู้นำสารส่งข่าวมาให้กับคนที่เกิดในราศีสิงห์เท่านั้น ส่วนว่าจะมากน้อยแค่ไหนอันนี้อยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของแต่ละท่านเป็นประมาณนี้นะครับ เอาละครับนี่คือการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ประจำวันที่16สิงหาคมกับผมหมอกิต Surely ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมก็สแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยหรือจะโทรหรือจะส่ง ID Line เข้ามาตรงลิงก์ข้างล่างนี้ก็ได้ที่สำคัญที่สุดฝากเข้ามาปั่นยอดวิวให้นิดหนึ่งนะครับช่วงนี้ยอดวิวตกอย่างเยอะแยะมากมายไม่ต้องกดติดตามก็ได้แค่เข้ามาดูมาแชร์ให้นิดหน่อยเป็นกำลังใจให้กันเท่านี้ก็โอเคแล้วเอาละครับกับราศีสิงห์ลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับราศีถัดไปวันนี้มีความสุขมากๆลาไปแล้วสวัสดีครับ